ทำไมผู้สูงวัยอายุเกิน 87 ปี มีน้อยคน คุณเคยได้ยินไหมว่าคนสูงวัยส่วนมากจะไปไม่ถึงอายุ 87 ปี หลายคนอาจฟังแล้วสงสัย อายุ 80 กว่าก็นานแล้วนะ แต่เชื่อไหมว่าคนที่มีอายุถึง 87 ปีขึ้นไปนั้น มีไม่ถึง 10% ของผู้สูงอายุทั้งหมดในบางประเทศ และที่สำคัญคือผู้สูงวัยจำนวนไม่น้อย จากไปก่อนวัยทั้งที่ยังดูแข็งแรงดีอยู่แท้ๆ วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่าเบื้องหลังของเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องลี้ลับ ไม่ใช่โชคชะตา แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากพฤติกรรมสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา จะพาไปดูทีละข้อว่า เพราะอะไร ผู้สูงวัยจำนวนมากถึงไปไม่ถึงวัย 87 และเราจะช่วยเขาหรือแม้แต่ตัวเราเอง ให้อยู่ยืนยาวมีคุณภาพชีวิตดีๆได้ยังไง ข้อที่ 1 โรคเงียบที่ไม่ได้เตือนก่อน ผู้สูงวัยหลายคนดูสุขภาพดีเดินไหว พูดคุยได้ ยังกินข้าวเองได้อยู่เลย แต่รู้ไหมว่าหลายคนเสียชีวิตแบบไม่มีวี่แวว จะรู้ล่วงหน้า หัวใจวายเฉียบพลัน เส้นเลือดสมองแตก ลิ่มเลือดอุดตันในปอด โรคเหล่านี้ไม่ต้องแสดงอาการล่วงหน้าก็ได้ บางคนแค่ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็หมดสติตรงนั้นเลย สาเหตุหลักๆ คือความดันสูงที่ไม่ได้ตรวจ ไขมันสะสมที่ไม่รู้ตัวหัวใจที่อ่อนแรงลงทุกปี โดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญคือ หลายคนไม่เคยตรวจสุขภาพเลย หรือบางทีก็ตรวจแต่ไม่จริงจังกับผล นี่คือกับดักเงียบที่รออยู่ข้างหน้า ถ้าไม่รู้เท่าทันก็อาจไม่มีโอกาสแก้ตัว ข้อที่ 2 พฤติกรรมที่สะสมมาเป็น10 ปี เรามักจะได้ยินว่าก็กินแบบนี้มาตั้งแต่หนุ่มๆ ไม่เห็นเป็นไร ในตอนนั้นไม่เป็นไรก็จริง แต่เมื่อร่างกายอายุ 70-80 ปีแล้ว การฟื้นตัวช้าลง การซ่อมแซมลดลง พฤติกรรมเล็กๆ ที่เคยไม่เป็นปัญหา จะกลายเป็นภัยเงียบที่ร้ายแรง ลองนึกดูนะว่ากินเค็มมาตลอดชีวิต ไม่ดื่มน้ำเพียงพอ ไม่ชอบขยับตัว ใช้ชีวิตหน้าทีวีวันละ 8 ชั่วโมง ไม่มีการกระตุ้นสมอง ไม่มีการเคลื่อนไหว ทั้งหมดนี้มันคือการพาร่างกายลงเขาเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัว ข้อที่ 3 ภาวะซึมเศร้าที่แฝงอยู่เงียบๆในวัยสูงอายุ การสูญเสียเกิดขึ้นมากขึ้น สูญเสียบทบาทในครอบครัว สูญเสียเพื่อนร่วมรุ่น หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่า ไม่มีใครต้องการแล้ว หลายคนเงียบ ไม่บ่น ไม่ร้องไห้ แต่พฤติกรรมเปลี่ยนไป ไม่อยากออกไปข้างนอก ไม่สนใจอาหาร เฉยชานอนไม่หลับ หรือนอนมากเกินไป อาการผิดปกติทั้งหมดนี้คือสัญญาณของโรคซึมเศร้าในวัยสูงอายุ โรคนี้ไม่ได้ทำร้ายแค่ใจ แต่มันจะดึงเอาภูมิคุ้มกันลง เสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อน เสี่ยงต่อการล้ม เสี่ยงต่อการใช้ยาเกินขนาด และในที่สุด ก็อาจนำไปสู่การจากไปอย่างเงียบๆ ข้อที่ 4 นอนไม่เพียงพอ การนอนที่ใครๆก็มองข้าม มีคำพูดที่ว่าการนอนหลับคือการฟื้นชีวิตในวัยสูงอายุ การนอนหลับลึกมีความสำคัญมาก เพราะช่วงเวลานอนคือช่วงเวลาที่หัวใจ สมอง และไตได้ฟื้นตัว และผู้สูงวัยจำนวนมาก นอนน้อย ตื่นบ่อย ฝืนดูทีวีจนดึก ปวดเมื่อยจนหลับไม่สนิท เมื่อหลับไม่พอ ร่างกายก็เหมือนแบตที่ชาร์จไม่เต็ม และในระยะยาว มันจะสะสมจนกลายเป็นภาวะอ่อนเพลียเรื้อรัง ระบบสมองเสื่อม กระทั่งหัวใจอ่อนแรงลง การนอนอาจดูไม่สำคัญในวันนี้ แต่ในระยะยาว มันคือยาอายุวัฒนะอย่างแท้จริง ข้อที่ 5 อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด เชื่อไหมว่าหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตของผู้สูงอายุคือการลื่นล้ม แค่หกล้มครั้งเดียว อาจทำให้สะโพกบาดเจ็บจากที่เคยเดินได้ กลายเป็นติดเตียง และเมื่อติดเตียงนานๆ ปอดก็ติดเชื้อ กล้ามเนื้อลีบฝ่อ หัวใจอ่อนแรง แล้วก็เสียชีวิต มันเริ่มจากแค่ล้ม แต่ทำไมถึงล้ม เพราะว่าพื้นห้องน้ำลื่น ไม่มีราวจับ สายตาไม่ดี ไม่ใช้ไม้เท้า บ้านมืด ไม่เปิดไฟตอนกลางคืน ทั้งหมดนี้ป้องกันได้ง่ายมาก แต่เพราะเราคิดว่ายังไม่ถึงเวลา ก็เลยช้าไปเสมอ แล้วเราจะช่วยให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือแม้แต่ตัวเราเองรอดเกิน 87 ได้ยังไง 1. ตรวจสุขภาพปีละ 1 ครั้ง อย่ารอให้ป่วยก่อน 2. ปรับอาหารลดเค็ม เพิ่มผัก ลดของทอด 3. ออกกำลังกายเบาๆ วันละ 15-30 นาที 4. ดูแลใจฝึกสมาธิ ทำกิจกรรมที่มีความหมาย 5. ปรับบ้านให้ปลอดภัย ห้องน้ำมีราวจับ แสงสว่างที่พอดี 6. พูดคุยสังเกตอารมณ์ ถ้าเงียบไปอย่านิ่งเฉย 7. ช่วยจัดเวลานอนให้ดี ไม่ดูทีวีจนดึก ไม่กินกาแฟก่อนนอน อายุยืนไม่ใช่เรื่องฟ้าลิขิตเสมอไป แต่คือผลรวมของพฤติกรรมเล็กๆ ที่ทำทุกวัน และการดูแลกันด้วยหัวใจ เราทำให้คนที่เรารักมีชีวิตยืนยาวอย่างมีความสุขได้ ถ้าเรารู้ทันวันนี้ ไม่รอให้สายเกินไป ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้สำคัญให้บอกต่อคนที่คุณรักและเคารพฟัง บางทีมันอาจช่วยยืดชีวิตของใครสักคนไว้ได้ โปรดดูแลตัวเอง และคนที่คุณรักด้วย ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม